โปรติดฟิล์มเซรามิคลดสูงสุด 48%
สวัสดีค่ะรถติดฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ Mercedes-Benz E350e นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว 3M Ceramic Ultra Clear นะครับ เคลียร์ชัดทุกทัศนวิสัยเข้มแค่ไหนก็เคลียร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 3M Ultra Clear เนื้อฟิล์มใสเคลียร์ละเอียดขับขี่ได้มั่นใจนะครับ จุดเด่นของ 3M Ultra Clear นะครับ ก็วิสัยทัศน์ชัดเจนภาพคมชัดเคลียร์ชัดทุกสัญญาณดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตัดรังสีอินฟราเรดได้สูงสุดถึง 95% นะครับ ตัดรังสี UV 99 นะครับ ฟิล์มโทนสีเทาฟ้าช่วยลดแสงจ้าได้ถึง 93% นะครับ เทคโนโลยีนวัตกรรมเฉพาะจาก 3M เพื่อรถ EV มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ ทางร้านมีเบอร์ 50% 40% 60% แล้วก็ 80% นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Mercedes-Benz คันนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งบานหน้าเป็นเบอร์ 40% นะครับ ตอนแรกลูกค้าก็ติดเบอร์ 40 มานะครับ อยากได้แบบว่าขับสบายตา ตลอดนะครับ แล้วก็ช่วยกันร้อนสูงนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับของ 3M นะครับ ตัว Ultra Clear คู่ข้างนี่ลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ 60% นะครับ ส่วนคู่หลังลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ 80% นะครับ แล้วก็มีบานหลังนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ 60% เลย อันนี้ลูกค้าติดแบบผสมนะครับ รอบคัน บานหลังนี่ 60% อันนี้ 80 แล้วก็อันนี้ 60% ติดหลายเบอร์นะครับคันนี้ การติดหลายเบอร์ไม่มีปัญหานะครับ แล้วแต่ดีไซน์ของลูกค้านะครับ ทางร้านก็ ไม่ได้คิดบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็แล้วแต่ดีไซน์ความถูกใจของลูกค้านะครับ สามารถดีไซน์ได้นะครับ ฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมด้านในนะครับ บานหน้า 40% ใสเคลียร์ทุกมุมมองละเอียดคมชัดนะครับ ตอนนี้รถจอดอยู่กลางแดดเลยนะครับ แล้วก็ ฟิล์ม 3M Ultra Clear ช่วย soft แสงจากภายนอกได้ดีเยี่ยมนะครับโทนทิมละ ด้านในของรถลูกค้านี่ก็เป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ฟิล์มด้านหลังนี่เป็นเบอร์ 80% นะครับ เคลียร์คมชัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำนะครับ ที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับ 3M Ultra Clear ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ 3M Ultra Clear ลดสูงสุดถึง 48% นะครับ จากทางศรีนครินทร์ฟิล์มนะครับ จัดให้กับลูกค้านะครับ คันนี้ก็ลูกค้าเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็กดจองเข้ามาในปุ่ม LINE แอดนะครับ ก็ จองแล้วก็นัดวันเข้ามาติดตั้งนะครับ อันนี้ลูกค้าเตรียมรถก่อนปีใหม่นะครับ ก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ จัดให้หลากหลายแบรนด์นะครับ ตัวไฮคูก็มีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เซรามิกทั้ง 3 รุ่นนะครับ แล้วก็ตัวลามิน่าเซรามิกนะครับ ก็ ช่วงนี้ลูกค้าหลายท่านจองคิวเข้ามาเยอะก็ โทรนัดคิวก่อนนะครับ ก่อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีก 2 คันนะครับ เข้าพร้อมกัน แล้วก็ เราอยู่ซอยศรีนครินทร์ 53 ร้านศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง เรามีห้องติดฟิล์มมาตรฐานให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ห้องรับรองลูกค้านะครับ ฝากรถทิ้งไว้ได้ เดินซีคอน เดินพาราไดซ์ใกล้ใกล้นิดเดียวนะครับ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับ โทรเข้ามานะครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการครับผม